สวัสดีครับสำหรับแบรนด์ 70mai เนี่ยก็เป็นแบรนด์กล้องติดรถยนต์ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับกล้องติดรถยนต์ใน line up เขาเนี่ยก็มีเป็น 10 กว่ารุ่นเลยผมก็ใช้งานอยู่หลายรุ่นนะครับแต่ว่าหลายคนอาจจะแยกไม่ออกนะคือบางตัวเนี่ยมันก็หน้าตาแบบคล้ายกันมากๆเลยก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะต้อนรับปี 2025 ว่าในปี 2024 นี้เนี่ยกล้องของ 70mai ตัวไหนที่ขายดีบ้างแต่ละตัวมีจุดเด่นอะไรแล้วตัวไหนเนี่ยเหมาะกับใครโอเคถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมกันครับ รุ่นของกล้องติดรถยนต์ที่ขายดีและผมคัดมาแล้วเนี่ยก็จะมีรุ่น M310 A200 A510 A810 แล้วก็ X200 หรือว่าตัว Omni นะครับผมเชื่อว่าปัจจัยสำคัญในการเลือกซื้อเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของราคานะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาไล่เรียงกันนะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างโดยผมก็จะเรียงจากราคาต่ำไปราคาสูงนะสำหรับรุ่นแรกเลยครับ 70mai M310 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นที่ราคาประหยัดที่สุดตัวเริ่มต้นถูกที่สุดจากทาง 70mai ตัวนี้ก็เป็นกล้องติดรถยนต์แบบมินินะครับคือไม่มีหน้าจอตัวเครื่องเนี่ยมีปุ่มกดแค่1ปุ่มแต่ว่าตัวกล้องเนี่ยก็มี Wi-Fi นะครับสามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันได้แล้วก็นอกจากนี้ตัวนี้ก็รองรับการสั่งงานผ่านเสียงนะครับก็สามารถสั่งคำสั่งง่ายๆได้อย่างเช่น take photo หรือว่า lock the video สำหรับความคมชัดนะครับตัวนี้อยู่ที่ 2K บันทึกด้านหน้าอย่างเดียวไม่รองรับกล้องหลังสำหรับราคานะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทในราคานี้ได้ความคมชัด 2K ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมาะสำหรับคนเอามาบันทึกเหตุการณ์ทั่วไปนะครับอาจจะไม่ได้เน้นซูมหรือว่าออปชันอะไรต่างๆมาก ตัวถัดไปครับ 70mai A200 ตัวนี้ก็เป็นรุ่นเริ่มต้นเช่นกันนะแต่ว่าเป็นรุ่นที่สำหรับคนที่อยากได้หน้าจอแล้วก็มีการบันทึกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังตัวนี้มีครบการบันทึกของกล้องตัวนี้นะครับกล้องหน้าเป็นความคมชัดแบบ Full HD แล้วก็กล้องหลังก็เป็นแบบ Full HD เช่นกันสำหรับตัวนี้นะครับก็จะมีชุดที่มีแต่กล้องหน้าอย่างเดียวแล้วก็ชุดกล้องหน้าพร้อมกล้องหลังถ้าเกิดว่ากล้องหน้าอย่างเดียวเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 2,300 บาทแล้วก็ถ้าเป็นชุดกล้องหน้าบวกกล้องหลังนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2,800 บาทตัว 70mai A200 เนี่ยผมก็ทำรีวิวเต็มแล้วนะใครสนใจก็สามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมแบบเต็มๆได้เลย ตัวถัดไปครับ 70mai A510 ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นกลางจากทาง 70mai นะครับ A500 Series เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ที่ยอดนิยมที่สุดของ 70mai นะเท่าที่ผมเช็คแค่เขาขายออนไลน์ในแอปส้มนะครับก็ขายไปได้ถึง 78,000 ชิ้นแล้วเรียกได้ว่าตัวนี้ก็ยอดนิยมสุดๆนะครับสาเหตุที่รุ่นนี้เป็นกล้องขวัญใจหลายๆคนนะครับเพราะว่ามีหน้าจอรองรับบันทึกหน้าหลังกล้องหน้าเนี่ยความคมชัดประมาณ 3K แล้วก็กล้องหลังเป็น Full HD รองรับการเชื่อมต่อ 4G สำหรับดูภาพออนไลน์แล้วก็ติดตามตำแหน่งรถก็สำหรับตัวนี้นะครับกล้องหน้าอย่างเดียวเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 3,100 บาทส่วนกล้องหน้าบวกกล้องหลังนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,000 บาทตัวนี้ผมก็รีวิวเต็มไปแล้วเช่นกันนะครับใครสนใจก็สามารถไปรับชมได้ ตัวที่ 3 นะครับ 70mai X200 หรือว่าตัว 70mai Omni ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่กล้องที่ความคมชัดชัดที่สุด แต่เรียกได้ว่าเป็นกล้องติดรถยนต์ที่แปลกแหวกแนวที่สุดในวงการกล้องติดรถยนต์แล้ว นี่คือกล้องติดรถยนต์ที่ตัวเลนส์เนี่ยสามารถหมุนได้ทำให้เราสามารถ pan ภาพเก็บภาพได้แบบ 360 องศา เหมาะสำหรับสาย content creator สาย vlogger นะครับที่แบบให้เห็นหน้ารถแล้วก็ pan กล้องมาเห็นเรากำลังขับรถชมวิวอยู่อะไรประมาณนั้น และความแหวกแนวของกล้องตัวนี้ก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวกล้องเนี่ยมาพร้อมกับมัสคอตน้องหมี MiX นะครับน้องหมี MiX เนี่ยก็จะเป็นมัสคอตที่คอยอยู่กับเราเป็นเพื่อนนะเวลาที่เราเดินทางทำให้กล้องตัวนี้ก็ถูกใจคุณผู้หญิงเป็นอย่างมากนะสำหรับหน้าจอของกล้องตัวนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มาก เน้นใช้งานผ่านแอป แล้วก็สั่งงานผ่านเสียงนะครับเช่น shoot vlog หรือว่า take selfie แล้วก็กล้องตัวนี้ก็รองรับการเชื่อมต่อ 4G สำหรับดูภาพออนไลน์ แล้วก็ GPS สำหรับการติดตามตำแหน่งรถเช่นกัน ราคาของกล้องตัวนี้นะครับกล้องหน้าอย่างเดียวเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาท ไม่มีกล้องหลังนะครับ เพราะว่าไม่สามารถเชื่อมต่อกล้องหลังได้ และตัวสุดท้ายนะครับ 70mai A810 ตัวนี้ก็รุ่นท็อปชัดที่สุด เทคโนโลยีเซ็นเซอร์เนี่ยดีที่สุดแล้วก็ใหม่ที่สุด กล้องหน้านะครับก็เป็นเซ็นเซอร์ 4K จาก Sony รุ่น Starvis 2 ตัวนี้ก็ถ่ายกลางคืนดีมากนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์ใหญ่ แล้วก็ตัวนี้ก็รองรับการบันทึกด้านหลังเช่นกันนะครับ ก็จะเป็น 1080p เหมือนกัน เพิ่มเติมคือกล้องหลังที่ให้มากับตัวนี้รองรับระบบ HDR ด้วย ส่วนฟีเจอร์อื่นๆ ตัวนี้ก็มีครบครับ มี GPS สำหรับบันทึกตำแหน่งแล้วก็ความเร็ว รองรับการเชื่อมต่อ 4G สำหรับดูภาพสดออนไลน์แล้วก็การติดตามตำแหน่งรถยนต์ ใครที่อยากได้กล้องหน้าตัวท็อปจากทาง 70mai ชัดที่สุดดีที่สุดก็ต้องตัวนี้ครับ 70mai A810 สำหรับราคานะครับก็กล้องหน้าอย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6,800 บาท ส่วนเซ็ตกล้องหน้ากล้องหลังจะอยู่ที่ประมาณ 7,800 บาท และแน่นอนครับว่ากล้องตัวนี้ผมก็ทำรีวิวเต็มไปแล้ว ใครสนใจก็ไปดูได้ ส่วนสำหรับตัวกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังเนี่ย ตอนนี้ทาง 70mai เขาก็มีจำหน่ายอยู่ 2 รุ่นหลักนะครับ ก็จะเป็นรุ่น RC11 แล้วก็รุ่น RC12 หน้าตาทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่าความต่างเนี่ยก็คือตัว RC12 จะสามารถเก็บแสงได้ดีมากกว่านะครับ เพราะว่ามีตัวเทคโนโลยี HDR เข้ามาช่วย ในชุดกล้องที่มีกล้องหน้ามาพร้อมกล้องหลังเนี่ยทุกรุ่นก็จะให้มาเป็นกล้องแบบ RC11 นะ ยกเว้นรุ่น A810 ที่จะให้มาเป็น RC12 แล้วก็กล้องทั้ง 2 รุ่นนี้สามารถใช้แทนกันได้ครับ ต่อไปก็เดี๋ยวมาดูคุณภาพไฟล์ที่กล้องทั้ง 5 รุ่นนี้สามารถทำได้กัน ผมก็ติดกล้องทุกรุ่นที่กระจกหน้ารถเหมือนกันแล้วก็บันทึกช่วงเวลาเดียวกันนะครับ จะได้เปรียบเทียบกันถูกว่าในรุ่นที่เป็นรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นท็อปเนี่ยความคมชัดต่างกันประมาณไหน โอเค ก็เดี๋ยวไปรับชมกันครับ ต่อไปก็จะเป็นการทดสอบการอ่านป้ายทะเบียนนะครับ ซึ่งผมก็ลองกับกล้องทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ 2 เมตรจนถึง 16 เมตร เดี๋ยวผมก็จะสรุปแบบสั้นๆเลยแล้วกัน ก็สำหรับรุ่น M310 A200 แล้วก็ X200 Omni นะครับ จะอ่านได้อยู่ที่ประมาณ 6 เมตร ส่วน A510 นะครับ จะอ่านได้ถึงที่ประมาณ 10 เมตร ส่วน A810 ที่เป็นเซ็นเซอร์ 4K นะครับ ก็ตั้งแต่ 2 เมตรจนถึง 10 เมตรเนี่ยอ่านได้หมด ก็จะเริ่มไม่ชัดที่ระยะ 12 เมตรนะครับสำหรับตัว A810 ก็เรียงตามนี้เลยครับ M310 A200 แล้วก็ X200 เนี่ยได้ประมาณ 6 เมตร A510 ได้ 10 เมตร แล้วก็ A810 ได้ประมาณ 12 เมตร ส่วนกล้องหลังนะครับ RC11 กับ RC12 เนี่ยอ่านได้ที่ประมาณ 8 เมตรเท่ากัน แต่ว่าระยะการอ่านป้ายทะเบียนเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่บ่งบอกทุกอย่างครับ ต้องดูการทดสอบอย่างอื่นประกอบอย่างเช่นการบันทึกตอนกลางคืนนะครับที่เราจะเห็นได้เลยว่าตัว RC12 เนี่ยจะสามารถบันทึกภาพได้ดีกว่านะครับเพราะว่ามีระบบ HDR ในส่วนที่เป็นไฟสว่างเนี่ยก็ยังสามารถเก็บรายละเอียดได้อยู่ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของฟีเจอร์นะครับ โดยผมก็จะเริ่มจากโหมดจอดรถนะครับ หรือว่า parking mode ทุกรุ่นที่กล่าวไปเนี่ยสามารถใช้งาน parking mode ได้เลย แต่ว่าเราต้องใช้คู่กับตัวอุปกรณ์เสริม hardwire kit นะครับ ที่จะเป็นการต่อไฟตรงจากตัวรถ แล้วก็ทำให้ตัวกล้องเนี่ยสามารถทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง ตัว hardwire kit ของ 70mai เนี่ยเขาก็จะมี 3 แบบนะครับ แบบแรกก็จะเป็นแบบ fuse tap อันนี้ก็เอาไว้เชื่อมต่อกับกล่อง fuse นะครับ ประเภทนี้เนี่ยการติดตั้งอาจจะยากหน่อยอาจจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าร้านประดับยนต์ติดตั้งให้ ส่วนแบบที่2นะครับก็จะเป็นแบบ OBD Hardwire Kit แบบ OBD Hardwire Kit เนี่ยก็คือไม่ต้องไปยุ่งกับระบบไฟของรถยนต์นะครับ สามารถเสียบเข้าที่ช่อง OBD ของรถยนต์ได้เลย แต่ไฟของช่อง OBD เนี่ยมันจ่ายไฟตลอดครับ ไม่ว่ารถยนต์จะติดหรือว่าดับทำให้ตัวกล้องเนี่ยไม่รู้นะครับว่าตอนไหนที่รถกำลังขับอยู่หรือว่ารถเนี่ยจอดอยู่ การติดตั้งแบบ OBD เนี่ยเราก็เลยต้องมาตั้งค่าโวลต์เพิ่มนะครับว่าตอนไหนที่มันรถสตาร์ทอยู่หรือว่ารถดับอยู่ แล้วถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ไฮบริดเนี่ยมันยิ่งตรวจจับแรงดันไฟฟ้ายากเลย ถ้าเลือกได้ผมแนะนำให้ติดแบบ fuse tap ธรรมดาเนี่ยจะดีกว่า และสุดท้ายนะครับตัว 4G Hardwire Kit ตัวนี้ก็คือเป็นการเชื่อมต่อแบบ Fuse Tap เหมือนกัน แต่ว่าตรงกลางสายเนี่ยจะมีกล่องเชื่อมต่อ 4G อยู่ เราก็เอาซิมการ์ดของเรานะครับที่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยเสียบเข้าไปมันก็จะสามารถเชื่อมต่อ 4G เข้ากับตัวกล้องได้สำหรับโหมดจอดรถที่กล้อง 70mai ทุกรุ่นทำได้นะครับก็จะเป็นโหมดจอดรถแบบ basic จะมีอยู่ 2 ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันแรกก็คือการตรวจจับแรงสั่นสะเทือน คือในระหว่างจอดรถอยู่ถ้าเกิดว่ามีคนมาชนรถเรา แต่ต้องชนแรงจนแบบตัวกล้องมันจับได้นะ ตัวกล้องก็จะตื่นมาบันทึกแบบระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็หลับต่อ ส่วนอีกโหมดจอดรถที่ทุกรุ่นสามารถทำได้นะครับก็คือการถ่าย time lapse การถ่าย time lapse ก็คือตัวกล้องมันจะบันทึกภาพทุกๆ 1 วินาที แล้วก็เอามาต่อเป็นวิดีโอยาวๆนะครับ และโหมดจอดรถแบบที่3นะครับก็คือโหมดจอดรถแบบตรวจจับความเคลื่อนไหวด้วยระบบ AI เนี่ยก็จะจับการเคลื่อนไหวที่เป็นพฤติกรรมที่น่าสงสัยนะครับจะไม่ได้บันทึกตลอดแล้วก็ไม่ต้องมีแรงสั่นสะเทือนมาถึงตัวกล้องตัวโหมดจับความเคลื่อนไหวด้วย AI เนี่ยรองรับกล้องอยู่2รุ่นนะครับก็คือจะเป็นรุ่น A810 แล้วก็ 70mai X200 Omni ตัว Omni เนี่ยความพิเศษก็คือตอนที่มันตรวจจับความเคลื่อนไหวได้อะมันก็จะหันตามนะครับสิ่งที่มันตรวจจับได้ด้วยอันนี้เจ๋งมาก ส่วนสำหรับการเชื่อมต่อตัวกล้องเข้ากับระบบ 4G นะครับตอนนี้ก็รองรับกล้องอยู่3รุ่นก็คือตัว A510 A810 แล้วก็ X200 Omni พอต่อ 4G นะครับเราก็สามารถดูภาพสดจากตัวกล้องได้สามารถดูได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังส่วนตัว Omni เนี่ยเราก็สามารถหมุนดูได้เลยแล้วก็ตอนที่รถสตาร์ทอยู่เนี่ยตอนนี้ก็สามารถดูภาพสดได้แล้วนะแล้วก็จะเป็นการดูตำแหน่งรถยนต์นะครับว่าตอนนี้รถอยู่ที่ตำแหน่งไหนแล้วก็จะมีการส่งการแจ้งเตือนนะว่ามีเหตุการณ์อะไรผิดปกติที่รถบ้างแล้วก็สามารถดู snapshot วิดีโอสั้นๆได้นะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของแอปพลิเคชันแล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆอันนี้ก็ให้มาครบอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูย้อนหลังผ่านแอปการใส่ AI Effect เท่ๆระบบ ADAS หรือว่าระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่างเช่นการเตือนรถคันข้างหน้าเคลื่อนตัว
ตรวจพบรถด้านหน้าเคลื่อนที่
และนี่ก็จะเป็นตารางสรุปรุ่นยอดฮิตที่ผมเอามาโชว์ในคลิปนี้นะครับถ้าใครยังไม่รู้ว่าตัวเองจะซื้อรุ่นไหนดีเดี๋ยวผมไกด์แบบคร่าวๆแล้วกันถ้าเกิดว่าคุณต้องการกล้องที่แบบแค่บันทึกเหตุการณ์ได้เอาถูกที่สุดก็ต้อง M310 แต่ถ้าอยากได้ถูกแล้วบันทึกหน้าหลังได้ก็ต้องเป็น A200 แล้วก็ถ้าอยากได้ภาพชัดฟีเจอร์ครบนะครับก็ต้องขยับมาเป็นรุ่น A510 A510 นี่ก็การันตีด้วยยอดขายอยู่นะครับถ้าคิดไม่ออกก็รุ่นนี้แหละแล้วก็ถ้าใครจะไปสุดเลยนะแบบว่าขอชัดที่สุดเท่าที่มีก็ต้องเป็น A810 ครับเซนเซอร์ 4K Starvis 2 ส่วนสำหรับ Omni ตัวนี้ก็เน้นเท่เน้นฟีเจอร์เลนส์หมุนได้ก็มีข้อดีสำหรับ content creator ทั้งหลายนะครับแล้วก็มีข้อดีก็คือในโหมดจอดรถแบบ AI เนี่ยมันก็จะติดตามการเคลื่อนไหวที่เข้ามารอบๆรถได้ โอเคก็เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับสำหรับกล้องติดรถยนต์จากแบรนด์ 70mai ดีไซน์กล้องก็ทำได้ออกมาดีนะครับดูค่อนข้างพรีเมียมถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยก็ยังดูดีอยู่ แล้วก็แอปพลิเคชันของเขาอ่ะก็ค่อนข้างเรียบง่ายใช้งานง่ายส่วนการบันทึกเนี่ยค่อนข้างเสถียรนะใช้งานมาหลายตัวผมก็ยังไม่เคยเจออาการค้างอาการ hang แต่ 70mai จะมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งครับคือทุกรุ่นเนี่ยเขาจะใช้เป็นแบตแบบลิเธียมไอออนไม่ใช่เป็นแบบ supercapacitor ถ้าเกิดว่าใช้งานไป 2-3 ปีหรือว่าคุณจอดรถตากแดดบ่อยเนี่ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนแบตนะครับโอเคก็จะประมาณนี้ครับสำหรับกล้องติดรถยนต์ 70mai ยอดฮิตในปี 2024 ใครสนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็ลองไปดูรีวิวเต็มที่ผมรีวิวไปแล้วนะแล้วก็สำหรับราคานะครับทุกรุ่นก็สามารถกดที่ pop-up ที่ขึ้นมาเพื่อดูราคาล่าสุดจาก Official Shop หรือว่ากดที่ลิงก์ในคำบรรยายก็ได้เช่นกันโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ